ครับเดี๋ยววันนี้มาดูฝรั่งชมพูพันทิพย์ครับนี่ลูกเนี่ยโตมากเลย ผลนี้น่าจะประมาณสักครึ่งโลได้ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นไส้แดงเปล่าปลูกมาเพิ่ง ลูกแรกครับเนี่ยเพิ่งติดลูกแรกว่าจะเอามาชิมดู จะผ่าดูเนื้อในครับว่าเป็นไส้แดงหรือเปล่า หรือว่าเขาส่งต้นพันธุ์มาผิดนะครับ ดูครับว่า มันจะใช่ชมพูพันทิพย์หรือเปล่าไส้แดง ลูกมันโตผิดปกติมากครับ มาดูกันครับ นี่ครับ ไม่รู้มันจะเป็นไส้แดงอ่ะ แต่เหมือนจะเน่าแล้วครับเนี่ย โอ้แดงครับเนี่ย ดู น่าจะเน่าในแล้วเนี่ยเอาไว้ ห่อถุงแล้วน้ำเข้าครับ ลองดูครับ นี่ครับ เน่าในนิดหน่อยครับ ดูผลครับ เนี่ย มีนิดหน่อยครับ น่าจะกินได้ ผลโตมากครับเนี่ย ครึ่งโลครับไส้แดงครับ ชมพูพันทิพย์ ครับผม เดี๋ยวลองไปชั่งน้ำหนักที่บ้านครับ ถึงครึ่งโลเปล่า ครับ